สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางฮานอยนะคะ สูตรของหลานค่ะทุกคนช่องของแอดนะคะ มีช่องเดียวเด้อค่ะ ช่อง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ มีสูตรแอดสูตรหลานนะคะ ถ้าเป็นแนวทางฮานอยนะคะ ถ้าเป็นลาวพัฒนาจะมีของแอดของหลานของอาจารย์ปัญญา รัฐบาลไทยก็ของแอดของหลานของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน เอามาดูคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ เน้นและย้ำเด้อแอดมีช่อง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ เป็นช่องจริงนะคะห้วยโด่งดังปานนั่นบ่จะเดี๋ยวนี้ <laughs> แอดโด่งดังปานนั่นบ่เนาะว่าติโอ้ยให้หวยไปลอยหางพันหางแล้วจ้ะเนาะเอาลองดูนะคะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเอานะคะ ตัวนี้เป็นสูตรของเจ้าแม่นะคะ สูตรของหลานนะคะ นางก็เรียนอยู่ปีสองปีสามนะคะ ก็ทำแนวทางให้เอามาให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ก็อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ถ้าเข้าก็ดีใจด้วย ถ้าเออไม่เข้าก็ขออภัยนะคะ เป็นว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางเนาะโอ้ยแต่ เอฟ ซี น่ารักอยู่แล้วค่ะ เอฟ ซี น่ารักอยู่แล้วนะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเพราะตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหนนะคะ แอดก็ทำให้สุดความสามารถเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อก่อนก็เป็นแอดทำอยู่คนเดียวนะคะ แอดทำแล้วก็เห็นมันหลานมันทำให้นะคะ มันทำให้ที่บ้านดูค่ะทำให้ที่บ้านดูแล้วแอดเอ๊ะเขาดีแท้แล้วก็น้อยตัวด้วยนะคะ เมื่อก่อนนี่นางจะให้แค่แปดหางนะคะ แต่เผอิญนะคะ อีพวกนี้มันชอบจับคู่กันเองนะคะ จับคู่กันเองบ่อยนะคะ จับคู่กันเองบ่อยก็เลยต้องได้จับพวกนี้เพิ่มอีกนะคะ เพิ่มอีกแล้วพวกนี้ก็ลดหย่อนกันลงมานะคะ มันก็เลยเป็นสิบสองคู่นะคะ เมื่อก่อนนี้จะให้แค่แปดคู่แล้วไอ้ตัวที่เราเอาขึ้นเป็นตัวเด่นดันกอดกันมาดีดีๆนะคะ บางงวดนะคะ แต่เสียดายนะคะ วันนี้น่าเสียดายมากๆที่มันออกหนึ่งสี่แปดเนาะสี่แปดหนึ่งนะคะ ซึ่งเรามีหนึ่งสี่เจ็ดนะคะหนึ่งสี่หกเรามีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวที่ออกค่ะ <laughs> เข้าตำรานี้เลยใช่ไหมคะเออมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคนเอามาดูนะคะ วี ไอ พี ให้อะไรนะคะ วี ไอ พี ให้เจ็ดนะคะ วี ไอ พี เข้าไปที่เจ็ดเนาะเจ็ดเข้า วี ไอ พี เจ็ดเข้าสามัคคีนะคะ ดีนะยังมานะคะ มาตัวเน้นเขียนเขียนตรงๆเลยนะคะ เลิศสแมนแตนนะคะ ทุกคน โอ้ยเจ้าบอกให้ควายเศร้าตั้งแต่อันแรกๆอ่ะโอ้ยเราก็ไม่รู้เนาะเผื่อไปแล้วแบบว่าเผื่อไปแล้วแบบว่ามันไม่ได้คืนแล้วค่ะ ทุกคนก็ต้องระวังค่ะ แต่ว่าถ้าเซนถ้าเซนโอเคนะคะว้ายคือเป็นตะเดินดีแท้วันนี้นะคะจัดโดดค่ะโอ้ยแต่แอดเสียดายอีเก้าสองห้านางนี่มากเลยนะคะโอ้ยแอดเห็นผลเลยแอดพออยากกัน โอ้ยจะเป็นมันเห็ดบาปเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่แปดหนึ่งสี่ก็ไม่ใช่มีบ่ในนี้นี่เห็นคับคล้ายคับคาโอ้แปดสองสี่โอ้นี่ไงมันมีในวินแปด อ๋อมันมีในวินนะคะโอ้นี่เก้าสองห้านี่ตัวเน้นเลยนะคะนี่มันตั้งตูดจริงๆด้วยนะคะโอ้ยข่อยวายุข่อยขับข่ายขับค่าเก้าสองห้าเหมือนเห็นที่ไหนนะคะ เออเหมือนเพิ่งซื้อไปนะคะ <laughs> พอมาดูทำไมเราไม่ถูกวะ อ๋อ ผิดวัน <laughs> ผิดวันค่ะผิดวันไอหนึ่งสี่เจ็ดนี่ยิ่งแค้นใจหนักเลยนะคะตัวเน้นเลยนะคะหนึ่งสี่เจ็ดโอ้ยกรีดการใหญ่เลยและโดยเฉพาะไอหนึ่งสามเก้าเนี่ยโอ้ยอย่าเอาหัวเขกเสาค่ะ ทำไมมันเฉียดมันสุยจังสิคะกระดักกระดอมีหนึ่งสามศูนย์มันออกสองสามศูนย์มีสี่หนึ่งเจ็ดมันออกสี่แปดหนึ่งนะคะมีหนึ่งสามหกนะคะหนึ่งสามหกใส่หนึ่งสามเจ็ดมีหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามศูนย์นะคะโอ้ยมีถูกตัวนั่นแหละค่ะอันนี้ก็กลับหัวเอานะคะลืมวินวสันติโอ้ยอ่ะบุญวาสนาเฮาบ่มีเนาะมีหนึ่งหกเก้ามันมาหนึ่งหกหนึ่งโอ้ยจะเป็นเหตุบาปอีซอยนะคะเหตุบาปอีซอยนะคะอ่ะมาดูนะคะนางเจาะเข้าตัวไหนบ้างนะคะเจาะเข้าหกสี่เลยนะคะเจาะเข้าหกสี่เสียงดังฟังชัดไหมเนาะจ้ะเจาะเข้าหกสี่นะคะพัฒนานอยกิจนะคะพัฒนานอยกิจเนาะเจาะเข้าหนึ่งสามนะคะเสียดายมีหนึ่งสามศูนย์มันมาหนึ่งสามเก้าขีดหัวสรึบตรงนี้แทนได้ไหมคะเออน่าจะย้อนเวลากลับไปได้แล้วแก้ไขเนาะ แปดแปดสี่แปดหนึ่งไม่ได้นะคะอันนี้ไม่ได้นอยพี่นี่หลุดนะคะมาเข้านอยเอ่อนอยนี้เนาะหนึ่งสามนะคะโอ้หนึ่งก็ถือว่าเดินดีเนาะหนึ่งสามแล้วก็เจ็ดหกนะคะเข้าเจ็ดหกเข้าหกหนึ่งกาชาติสอยไปกินอีกแล้วนะคะ สี่นะคะแปดสี่เราไม่มีเนาะเหมือนจะไม่มีแปดนะคะนี่นะคะก็หกสี่ก็เจาะเข้านะคะก็เจาะเข้าโอ้หลายหน่วยอยู่นะคะตัวเน้นทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะ วี ไอ พี นะคะจึ้งมากนะคะเจ็ดหกตรงๆนะคะ เออลุ้นมากเลยนะคะโอ้ก็ดีใจกับ เอฟ ซี ที่ได้ด้วยนะคะตามกันจนสุดล่าฟ้าเขียวเนาะไปหน่อยไหนกันบ้างนะคะไปหน่อยไหนกันบ้างเนาะไปทุกหน่อยน่ะละเอียดว่าซะ ไปทุกหน่อยแต่ว่าโอ้หน่อยพัฒนาเอาไปกินอีกแล้วนะคะโอ้ใครไปหน่อยพัฒนานี่แอนรู้สึกว่าจะแตกดีนะคะเข้าดีมากเลยนะคะหน่อยพัฒนาของนางนะคะไปเข้าหน่อยพัฒนาดีดี เอาลองดูนะคะนี่คือสูตรของหลานนะคะเอามาดูกันเลยนะคะวันที่สิบเอ็ดนางให้ตัวไหนนะคะนางให้ตัวไหนขอให้จึ้งนะคะขอให้ขอให้ไอ้นี่นะคะปังทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเลยนะคะสูตรของหลานนี่ เอฟ ซี หลานนะคะเต็มช่องอยู่ เอฟ ซี หลานเต็มช่องอยู่ เอานี่นะคะทุกคนฮานอยสูตรหลานนะคะฮานอยสูตรหลานให้ไปที่แปดนะคะแปดเม็ดเดียวค่ะแปดเม็ดเดียวนะคะสองห้าแปดนะคะคือตัวเด่นนะคะสองห้าแปดคือตัวเด่นนะคะใครชอบสองไปสองใครชอบห้าไปห้าใครชอบแปดไปแปดนะคะให้แปดเม็ดเดียวนะคะเอามาดูตัวเจาะตัวเน้นนะคะนางให้ไปที่ห้าแปดนะคะสองแปด สองห้าแปดหนึ่งนะคะ ตัวเจาะของเรานะคะอยู่ที่ห้าแปดแล้วก็สองแปดนะคะสองห้าแปด สองแปดสี่ เจ็ดสองห้าแล้วก็หนึ่งแปดสี่นะคะตัวเจาะตัวเน้นสามตัวนะคะอยู่ที่สองห้าแปดแล้วก็สองแปดสี่อ่านออกเนาะสองห้าแปดนี่ลายมือแอดนะคะเออ เขียน เห็นไอ้นี่มันหมุนน้อยไปเลยเขียนทับนะคะ สองห้าแปดอ่านออกนะคะห้าหนึ่งสองนะคะห้าหนึ่งสองแปดสี่เจ็ดศูนย์นี่คือวินนะคะห้า ห้าหนึ่งสองแปดสี่เจ็ดศูนย์นะคะแปดสี่แปดเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสี่นะคะซึ่งนะคะตัวเจาะตัวเน้นนะคะอยู่ที่แปดสี่แปดเจ็ดนะคะชุดสามตัวหนึ่งสี่แปด แปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสี่นะคะซึ่งหนึ่งสี่แปดเพิ่งมานะคะมันจะออกอีกไหมนะคะตัวแถมนะคะตัวแถมนะคะลายมือข่อยกับไปแล้วเฮ้ยอ่ะสองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด สองสี่ สองสี่เจ็ดนะคะห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแปดนะคะมีห้าหนึ่งเจ็ดไม่แอดเห็นแวบๆนะคะสองเจ็ดแปด สองเจ็ดนะคะอุ้ยทุกคนเจ็ดแปดไม่ใช่จะตามตูดเราบ่ค่ะเจ็ดแปดที่แอดขึ้นให้เม็ดเดียวนะคะไม่ใช่จะตามตูดบ่เพราะเจ็ดแปดมันไปนอยสามัคคีได้กันไหมเนาะเจ็ดแปดแอดเม็ดเดียวได้ไหมมีใครได้ไปนอยสามัคคีไหมคะใครได้ดีใจด้วยนะคะเข้ามาติดตามแล้วมาแล้วเฮงได้ค่าประตูกันทุกวันเลยว่าสันแอดนะคะโอ้ยบางท่านก็เก่งจริงๆนะคะก็ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะสูตรร้านนี้แอดก็ปล่อยให้เรื่อยๆนะคะแนวทางช่องแอดจะปล่อยให้เรื่อยๆตามเวลาเลยนะคะตามเวลาแอดก็ทยอยปล่อยแนวทางนะคะเน้นและย้ำเด้อค่ะไม่มีกลุ่มไม่มีเพจไม่มีไลน์นะคะไม่รับงานเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะเออถ้าไปเห็นอ่ะที่ไหนนะคะก็บอกแอดหน่อยนะคะแต่มีอยู่บ่ไม่มีนะมีช่องเดียวนะคะช่องแอดมีช่องเดียวนะคะ เฮ็ดให้แอดตกใจเลยค่ะ <laughs> เฮ็ดคือแอดเป็นคนดังเลยเฮ้ยอันมีฮอดก๊อปซ่องเพิ่นว่า เอ้ยแต่เขามีกันจริงๆนะคะมีกันจริงๆแอดเห็นอยู่นะคะทุกคนนะอ้าวลองดูค่ะทุกคนลองดูเด้อเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะถ้าขัดก็ค่อยผ่านเด้อทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดพิจารณากันดูเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะเผื่อตัวที่ชนตัวที่ตรงใจค่อยตามเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ